ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งนำแน่ อย่าลืมกดแชร์และ Subscribe
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้า Channel วันนี้ มาเยี่ยมผู้กองอีกครั้งหนึ่งครับ จะมาสอบถามผู้กองและ น้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ย มีดีอย่างไรนะครับเผื่อผู้กองจะรู้เรื่องบ้างนะครับเดี๋ยวมาเจอกันกับผู้กองนะครับ ครับนี่ มือขวาของผู้กองนะครับ พนักงานขับรถของผู้กอง กำลัง จะมารอรับผู้กองนะ กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ พนักงานขับรถของ ผู้กองนะครับพารถประจำตำแหน่งของผู้กอง ตอนนี้ผู้กองกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ ลูกน้องก็เลย warm up รอครับ warm up เครื่องรอ นะครับเดี๋ยวผู้กองมานะครับ ให้ผู้กองเสร็จภารกิจแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมาวันนี้ผู้กองกำลัง ทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดวัดอยู่นะครับ โน่นนะ กำลังทำความสะอาดกับหลวงพี่อยู่ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวรอให้ ผู้กอง กวาดใบไม้เสร็จก่อน เดี๋ยวทักทายผู้กองก่อน ผู้กองสวัสดีครับผู้กอง สวัสดีครับ <laughs> รู้ละเดี๋ยวผู้กองมาหาเพื่อนๆหน่อย เสร็จหรือยังผู้กองเสร็จหรือยัง เป็นกิจวัตรประจำวันของผู้กองนะครับ ช่วงนี้จะเข้าวัดเข้าวาบ่อย เดินมาแล้วครับ เดี๋ยวมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนผู้กอง เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้ว เมื่อวานนี้ทรงผมสั้น มาดิครับมาดิ มาทักทายเพื่อนๆกันแล้ว แหมผู้กอง เดี๋ยวผมจะมีเรื่องปรึกษาผู้กองนะ สวัสดีเพื่อนๆก่อน เอาอุปกรณ์วางไว้ก่อน เนี่ย เอารถประจำตำแหน่งมารับ สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ว่างเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผู้กอง วันนี้ว่าจะมาปรึกษาผู้กอง เรื่องมะพร้าว ผู้กองมีความรู้เรื่องมะพร้าวอ่อนไหม
มี
ไม่มีเลยนะ ผมนึกว่าผู้กองจะเชี่ยวชาญเรื่องมะพร้าวอ่อน
มี
วันนี้ไม่มีเลยนะ
มี
แล้วทุกทีรู้ไหมมะพร้าวอ่อน
มี
ไม่รู้ เอาวันนี้ตัดผมใหม่
หัวไม่
เปลี่ยนหลังคาใหม่ แหมนะ เห็นศาลาการเปลี่ยนนะเปลี่ยนใหม่ ผู้กองก็อยากจะเปลี่ยนบ้างนะครับ
ไม่
โมเปลี่ยนใหม่เลยนะ
ครับ
จะเอาเมทัลชีทหรือเอากระเบื้องทีนี้
แป้ง
เอาแป้งแทงนะอ๋อครับเอาแป้งครับอันนี้นี่คู่หูของผู้กองครับเนี่ย คู่หูของผู้กองนะครับ วันนี้จะกินน้ำไหมเดี๋ยวผมจะเลี้ยงน้ำ
นี่คือหลัง
วันหลังอ๋อวันนี้อิ่มแล้ว
แล้ว
อ้าว นึกว่าจะกินเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะมาชวนผู้กองผมว่าจะไปพาผู้กองไปซื้อรองเท้าใหม่ รองเท้าใส่เข้าเวรวันอาทิตย์น่ะ
มี
มีโอ้ยไอ้คู่นั้นมันเก่าไปแล้ว
ไม่อะ
ฮะ
ไม่อะ
คู่ใหม่นะ
อ่า
ใครให้ล่ะ
ไหนอะ
ใครให้นะ
ไหน
ไหน
ยอย
อ๋อวันอาทิตย์ได้ใส่คู่นั้นเข้าเวรเลยนะ
เวน
เดี๋ยวผมไป ถ่ายวิดีโอที่ไหนเดี๋ยวผมเห็นเดี๋ยวผมจะซื้อมาฝากผู้กอง รองเท้า เอาแบบมันวับเลยนะ
ใช่
หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ เห็นผู้กองนะครับอยากได้ผู้กองอยากให้ผู้กองใส่รองเท้าสวยๆนะครับผู้กองก็ชอบรองเท้าขัดมันหัวแหลมนะครับ ถ้าไม่ดำนะครับ แกจะซื้อสีมาพ่นให้ดำเลย รับรองว่าหล่อเฟี้ยวนะครับผู้กอง วันนี้ทำความสะอาดได้เยอะไหมวันนี้
หลาย
หลายนะ หลาย เนี่ย
พอแล้วครับ
ไปแล้วเอาวันนี้ทำไมรีบไปจังเลย ถ้ามาทักทายแค่นี้นะ
ดาเก็บ
อ๋อเดี๋ยวหลวงพี่ดา
ครับ
โอเคงั้นล่ำลาเพื่อนๆก่อน
นะครับ
แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
ทำไม
โอเคครับผมครับ แหมผู้กองคนนี้แกติดธุระนะครับธุระก็ ปลีกเวลาให้ผมเพียงแค่นี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาเจอกับผู้กองใหม่นะครับ วันนี้ผู้กองก็มีภารกิจด่วนนะครับไปช่วยหลวงพ่อกวาด ทำความสะอาดลานวัดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องพรรธน์พล ฅนรากหญ้า Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับเตือนชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ